ครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับก็ เอาข้อมูลดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับ แล้วก็ ขอโต้แย้งกับนะครับผู้ที่บอกว่าเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบครับหนึ่งบาทนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญครุฑนะครับ เหรียญตาพระบรมรูปกับ ด้านหลังเป็น ตาครุฑนะครับ บอกว่าเหรียญ แบบที่มีราคาก็คือเหรียญ ที่หลวงปู่ทิมแจกเป็นขวัญถุงว่างั้น โอ้โห ใครเป็นคนพูดเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับ เหรียญนะครับพระบรมรูปนะครับ ด้าน หลังเป็นเหรียญตาครุฑนะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเหรียญประจำรัชกาลด้วยนะครับ นะครับ เหรียญครุฑนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระบรมรูปนะครับตาครุฑประจำรัชกาลที่เก้านะครับ ออกแบบโดยนะครับด้านหน้านะครับ คุณนะครับ ไพฑูรย์ศรีนะครับดีปานวงศ์นะครับ ไพฑูรย์ศรีดีปานวงศ์แล้วก็ ด้านหลังรูปครุฑนะครับออกแบบโดยนะครับ คุณปานีนะครับ คล้ายเชื้อวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นช่างของกรมศิลปากรนะครับช่างออกแบบนะครับ นะครับการจัด ครุฑนะครับในเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนี้นะครับเป็นครุฑซึ่งนะครับ ตราประจำรัชกาลที่เก้านะครับออกแบบนะครับ นี่ครับต้องเป็นตาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ครุฑเอ่อเหมือนกับเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยมปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญครุฑในห้าบาทเก้าเหลี่ยมปีหนึ่งห้าเป็นครุฑนะครับครุฑตาประจำ ตา พระราชลัญจกรรัชกาลที่หกนะครับ ซึ่งนะครับมีใช้กันมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะครับ แต่ตราครุฑที่อยู่ในเหรียญหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ ออกแบบใหม่นะครับดูท่านดูนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ นะครับ แล้วนะครับที่บอกว่าเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ จัดสร้างด้วยกันสองแบบนะครับแบบแรกนะครับ เป็นแบบที่นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ อย่างเหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลือบคิวโปนิกเกิลนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ดูผิวเงินนะครับ ขอบเฟืองจักรนะครับบางนะครับ นะครับ ขนาดนะครับความหนาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดเจ็ด กรัมนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดอีกแบบหนึ่งก็คือ เหรียญที่สร้างจากโลหะสีขาวแล้วก็ดีบุนะครับ เหรียญ ชนิดที่เป็นโลหะสีขาว แล้วก็เนื้อดีบุนะครับ นะครับจะ เป็นเหรียญนะครับที่ที่ใช้หมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับ จะมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรเท่ากันกับเหรียญ เนื้อเงินนะครับแต่นะครับความหนาของเหรียญนะครับ ที่เป็นเนื้อดีบุนะครับ จะมีความหนาที่สองมิลลิเมตรนะครับ นะครับแตกต่างกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผู้ที่ให้ความให้นะครับ พูดออกมาได้ไงครับว่า นี่นะครับเหรียญนะครับเหรียญครุฑนะครับเป็นเหรียญ ประจำรัชกาลนะครับครุฑปีหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ เป็นเหรียญประจำรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ดูครุฑเป็นหลักนะครับ ดูครุฑนะครับสังเกตครุฑนะครับนะครับ จุดนะครับแตกต่างกันนะครับ ครุฑนะครับที่อยู่ในเหรียญดีบุนะครับจะเป็นครุฑที่เป็นครุฑ ตา ประทับ ในหนังสือราชการนะครับ จะมีลักษณะตัวอ้วนนะครับ ไม่สวยงามนะครับไม่ เหมือนกับครุฑที่เป็นเนื้อเงินนะครับ ครุฑที่เป็นเหรียญในเนื้อเงินนี้นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ครับ นะเป็นครุฑนะครับผ้านะครับครุฑ ที่ หรือครุฑพาหนะของ พระนารายณ์นะครับจะปรากฏบน ศีรษะของครุฑนะครับจะมี นะครับ รูปนารายณ์อวตารนะครับนั่งพนมมืออยู่บน ศีรษะครุฑนะครับดูนะครับ อ่า นะครับ ให้ท่านดูชัดๆนะครับ นะครับ นะครับจะได้ไม่ เนี่ย สมาคมเหรียญก็ดูหน่อยครับอุ้ยจัดประมูลเหรียญนะครับท่านทำไมความรู้ท่านทำไมให้ความรู้กับคนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับมีการออกแบบนะครับผู้ออกแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังก็มีนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับที่เป็นเนื้อเงินนี้นะครับ เหรียญชนิดที่เป็นเนื้อเงินนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่ไม่มีการนำออกมาหมุนเวียนนะครับ ดูนะครับความสวยงามแตกต่างกัน ท่านเอาส่วนไหนมองครับถึงมองว่า ดูนะครับดูนะครับผิวนะครับ สวยงามไหมครับ ขนาดข้อมูลของเหรียญนะครับที่มีจริงนะครับ ส่วนเหรียญครุฑแบบชนิดกลมนะครับ ไม่มีปีหนึ่งห้านะครับ ที่ท่านบอกว่า ราคามีราคานะครับ ท่านต้องบอกครับออกแบบใครเป็นผู้ออกแบบด้านหน้าด้านหลังครับ สร้าง นะครับใครเป็นผู้ออกแบบใครเป็นผู้สร้างนะครับ เหรียญที่ว่าเหรียญห้าบาทปีหนึ่งห้านะครับ รูปครุฑนะครับด้านหลังก็ผิดแล้วนะครับเป็นครุฑนะครับเป็นครุฑ ในรัชกาลที่หกนะครับ นะครับที่เป็นชนิดกลมที่ว่ามีราคานะครับ แล้วก็เป็นครุฑที่เป็นตราประทับเอกสารนะครับไม่ใช่ครุฑประจำพระองค์รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ ครับอันนี้ผมให้ ผมพูดให้ข้อมูลเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องดูเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าหาง่ายหาง่ายนะครับ นะครับ ชนิดที่แบบว่าเป็นเหรียญที่ นะครับ ผลิตน้อยแล้วก็ นะครับ เป็นเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญทรงคุณค่านะครับเป็นเหรียญ นี้ก็คือนี่นะครับ ดูนะครับ โลหะเงินนะครับ เคลือบผิวโปนิกเกิลนะครับ ดูนะครับ การแกะแบบ ภาพเสมือนจริงนะครับการตีการประทับดูเส้น พระเกศานะครับดูทรงพระเกศานะครับ นะครับ อันนี้ก็ บอกได้เลยนะครับว่า ครับ คำว่าคุณสมาคมพระสมาคมเหรียญนี่คุณต้องให้ความรู้กับสมาชิก ชัดเจนกว่านี้นะครับไม่ใช่ให้ความรู้กับไม่ใช่ให้ข้อมูลผิดผิดถูกถูกนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเกรดเหรียญเกรดเหรียญก็คือการดู ตรวจสอบ ลักษณะนะครับปีการพิมพ์ลักษณะความแวววาวนะครับการให้เกรดนะครับ นะครับ คุณเอาเหรียญนะครับเหรียญ อะไรไปให้เขาตรวจเขาก็ตรวจได้นะครับเขาก็ตรวจแค่ตรวจ สภาพผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้นะครับมีความแวววาวโลหะแค่ไหนนะครับมันไม่ใช่ได้นี่เลย แต่เหรียญที่เป็นเหรียญนะครับเหรียญที่มีคุณค่าของประเทศไทยนะอย่างเหรียญประจำรัชกาลที่เก้าอย่างเงี้ยเหรียญครุฑเนี่ยครับ ผู้ออกแบบเนี่ยครับเขาเขียนกันไว้เขามีบัญญัติไว้อยู่ ช่างของกรมศิลปากรชื่ออะไรอะไรเหรียญนี้ออกแบบ และสร้างนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับเป็นดีบุนะครับกับโลหะสีขาวไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ ซึ่งนะครับจะแตกต่างกันที่นะครับ เหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะครับจะบางกว่านะครับ ขอบบางนะครับขอบเฟืองบางกว่านะครับ นะครับสวยงามแวววาวกว่านะครับเหรียญดีบุอยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็นะครับ อยากรู้อะไรนะครับ ผมให้ความรู้ได้นะครับ ครับ ไม่ใช่ นี่นะครับผมคนที่เป็นเซียนนี่จะต้องให้ความรู้ที่แท้จริงกับ คนทั่วไปที่ไม่รู้นะครับผมเป็นคนชอบสะสมครับ ไม่ขายเอากำไรครับผมชอบซื้อเก็บครับนะครับ นะครับ เพื่อนๆดูของเพื่อนๆเปรียบเทียบได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับ นะครับท่านเพื่อนๆไปขายให้ใครไม่มีใครซื้อนำมาขายให้ผมได้ครับผมซื้อนะครับราคาสูงด้วยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ เพื่อนๆกด ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ